เอาไอ้รวย
เอาพี่เติ้ลเพิ่งมาเหรอ
มาถึงนานยังวะเนี่ย
เพิ่งมาถึง
ไปรวยเสร็จยังวะ
โอ้
มึงทำอะไรวะ
กูเอาคอปโป้ไม่ออก กูเพิ่งเอาออกได้เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยโล่งใจ
ไป ไป ไหนวะ
ช่วยบอกทีได้ไหม ว่ารักเขามากเท่าไร ว่ารักเขาหมดหัวใจ มากกว่าที่ฉันนั้นเคยได้รับมาบอกทีได้ไหม ว่าฉันมันควรต้องไป ไม่เหมาะสมเป็นคน
ขอโทษนะครับ ผมขอยาพาราเม็ดนึงครับ หมดนี่เหรอครับ อ๋อครับพี่ เม็ดเดียว ครับ นี่ครับ ไปนะครับ
ปวดหัวมากๆเลย
เฮ้ยไม่ใช่มึงตอแหลเหรอ
สงสัยไปดูซีรีส์กับไอ้เฟิร์นกับไอ้แซกอะ
อ๋อมันก็เออคู่จิ้นคู่ใหม่เลยเนาะ
โอ๊ะทำอะไรอะ อ๋อเรานึกว่าเธอทำอะไรอะ เธอเราขอยาพาราหน่อยสิ
ก็แค่คนคุยเท่านั้นตอนเธอไม่มีใคร ทุกข้อความที่เธอส่งมาให้ฉัน
แคนขอแอนตาซินเม็ดหนึ่ง
ไว้วัน
คือกูกำลังขอแอนตาซินอยู่ครับ
ทักมาและบอกว่าเธอ
กูไม่เอาละจ้ะ
นี่เธอจะเอาได้หรือยัง
รู้อยู่เพื่อใครไอตัวเราเองก็เชื่อใจ เธอให้รอฉันจึงเลยไม่พร้อมลุย แต่ก็เตือนตัวเองเสมอเราเป็นได้แค่คนคุย
นี่เธอชื่อแคนใช่ปะ
เธอแค่เข้ามาทักและไม่ได้รักเราสักหน่อยถ้าคิดแค่พี่หรือน้องขอร้องว่าเธออย่าทักบ่อยนะ
พี่บีกลับบ้านได้แล้วทำอะไร
อีฟิล คนนั้นสวยปะวะ คนนี้ มึงมองไปไหน เราขอเฟซเธอหน่อยดิ ของครับ ฟิลกูได้มาแล้ว สวยปะ
อ้าวแคน นี่ใช่คนที่อยู่ห้องพยาบาลเมื่อวานไหม เธอมานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ
อ๋อ แคนมันมานั่งเล่นเกมน่ะ
นี่เราขอนั่งด้วยได้ไหม คืนแล้วมันยังไงมัน โอเคเราไปก็ได้
ช่วยบอกทีได้ไหม ว่ารักเขามาเท่าไร ว่ารักเขาหมดหัวใจ มากกว่าที่ฉันนั้นเคยได้รับมาบอกทีได้ไหม ว่าฉันมันควรต้องไป ไม่เหมาะสมเป็นคนสุดท้ายของหัวใจ
เฮ้ยเติ้ลมึงหาวิธีกลับเองนะเว้ย
เออ เดี๋ยวกูหาวิธีกลับเอง
เอียะ
ไอฟิลกับกว่าสาวนี่หว่า เดี๋ยว เฮ้ยแซคกูกลับด้วยได้ปะวะ ขอโทษทีว่ะ กูกลับกับเฟิร์น เดี๋ยวกูจะกลับยังไงดีวะ เออ ไอเปอร์นี่หว่า
ไอ้เปอร์มันอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกี่โมงแล้ววะเหี้ย โรงเรียนตอนไหน ใครโทรมาเวลานี้วะ เอ้าไอ้เปอร์นี่วะ โรเบอร์ ฮะมึงกลับบ้านแล้ว สัตว์เอ้ยเออเออเดี๋ยวกูหาวิธีกลับบ้านเอง โอ้แล้วกูกลับบ้านกันวะเนี่ย
พยายามไม่คิดไปเอง พยายามไม่คิดไปไกล พยายามหักห้ามใจ ไม่ให้ไปรักเธอ รู้ว่ามันไม่สมควร รู้ว่าเราไม่คู่ควรสักวันหนึ่งจะบอกรักเธอหากว่าเธอก็คิดเหมือนกันแม้ว่าในวันนี้
แคนตอนนี้มีคนนั่งปะ เธอเป็นใบ้เหรอ แล้วทำไมเธอไม่พูดล่ะ คันคอเหรอ
คือเรา
พับพึง พับพึงไปเรียนได้แล้ว
อ้าวเติ้ลทำไมหน้าโทรมจัง
ก็ไอ้ฟิวดิมันกลับกับสาว แล้วกูก็ไม่มีรถกลับไอ้แซกก็เจอมันอยู่แต่ว่ามันกลับกับเฟิร์น แล้วก็ ไอ้แล้วคราวนี้กูก็นึกถึงไอ้เปอร์แล้วก็ตามหาไอ้เปอร์แต่ว่าตามหาไม่เจอมันกลับก่อน โคตรเซ็งเลย
กูขอโทษ กูก็ไปส่งแฟนกูตามปกติปะวะ กูไม่รู้ว่ามึงจะกลับด้วย
แล้วฟิวไปไหนวะ
ไงวะไอ้เติ้ลเมื่อวานมึงกลับไงวะมีความสุขมากไหมเพื่อน
ดูหน้ากูนี่ เพราะมึงแหละไอ้ฟิวเอ้ย ทำอะไรอยู่
เปล่านั่งเล่น
ไม่กลับ คุยอะไรดีวะ การบ้าน การบ้านมีอะไรบ้างวะ ไปนะ มึงเอาแล้วไอ้แซกกลับบ้านมึง
หยอกกูเร็วเลย
กลับบ้านไปเหี้ย
ครับครับไอ้สัสเอ้ยตบกูซะแรงเลย
พับพึงแกคิดยังไงกับไอ้แคนวะ
เราชอบแคนอะเราชอบแคนมากๆเลย
แล้วแกแน่ใจเหรอว่าแคนจะรู้สึกเหมือนเธอ
เออนั่นน่ะสิแคนก็ไม่เคยพูดกับเราสักที
แคนทำไมมึงไม่พูดกับผู้หญิงที่มึงชอบวะ
กูจะพูด ก็ตอนที่มันใช่เว้ย
คนในมือถือใช่คนที่มึงชอบปะวะ
ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ นี่เว้ย
แล้วแกแน่ใจเหรอว่าแคนจะรู้สึกเหมือนเธอ
พับพึงบอกกันบ้านเราหน่อยได้ไหม
เออ ได้สิ
พระพึงเราชอบพระพึงนะ
จริงเหรอ
พระพึงเราชอบพระพึงมานานแล้วนะเป็นแฟนกับเราได้ไหม
บอกรักเธอทุกวันได้ยินฉันบ้างไหมเธออยากจะรู้ที่ละมาได้ยินไหม แอบคิดถึงเธอทุกวันบอก ฉันที่ได้ไหม ถ้าหากว่าฟ้าสลาย
พระพึงเดี๋ยวเราไปรอข้างหน้านะ
เธอเป็นอะไรกับเจด
เธอพูดได้แล้วเหรอ เราเพิ่งคบกัน
อ๋อ โอเค
ที่ผ่านมาเธอไม่เคยพูดอะไรกับเราเลย
เรามีคำมากมายที่เราจะพูด แต่เราจะพูดกับคนที่เรารัก
เราขอโทษนายแคน
ยินดีด้วยนะที่วันนี้เธอมีความสุข เมื่อได้เห็นเธอมีความสุข ฉันก็อุ่นใจแม้ต้องฝืนยิ้มทั้งน้ำตายินดีกับเธอนะ ที่เธอนั้นได้เจอคนใหม่ คนที่รักเธอด้วยหัวใจ แค่ได้เห็นรอยยิ้มของเธอฉันก็สุข ใจ
เอาแคนมึงจะไปไหน
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน เหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนเดิมไม่ต่าง
มึงจะไปไหนไอ้เฟิร์น
กูสิไปหาผู้สาว